สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ขุนแผนจะพามาเที่ยว น้ำพุร้อนสมอทองครับอยู่ที่ อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีครับ เดี๋ยวเดินชมรอบๆไปกับขุนแผนนะครับ บรรยากาศ ในสวนนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูรอบๆครับ ไปดูปลา มีปลาสีแดงอยู่ ตรงนี้มีปลาคราฟครับ สีแดง สีแดงสีลาย มันจะเป็นร่องน้ำนะครับเนี่ย รอบๆในสวนนะครับ เดี๋ยวไปดู เขาแช่น้ำร้อนครับ ตรงนี้พระเทพเคยมาเปิดนะครับ บรรยากาศ น้ำพุร้อนสมอทองตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านสมอทองตำบลทองหลางอำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีครับ รายละเอียดอยู่ในตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ก็ บรรยากาศ เดี๋ยวขุนแผนจะพาไปเดินรอบๆนะครับ บรรยากาศดู ลูกประคบสมุนไพร ลูกละยี่สิบบาท ลูกสมุนไพร ตรงนี้แช่น้ำร้อนนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อ บ่อแช่ สมเด็จพระเทพ เสด็จมาวันที่วันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบรรยากาศคนมาก็เยอะอยู่นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขุนแผนจะพาเดินชมอ่างเก็บน้ำ ห้วยขุนแก้วครับ ต้นไม้นี่สวยมากเลยครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเดินชมสวนนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดินไปดูอ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้โหตรงนี้สวยมากเลย ดอกไม้นี่สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้อันตราย อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ ห้วยขุนแก้วนะครับ มองได้ไกลมาก บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็ต้นแคแดง บรรยากาศรอบๆนะครับ ดอกไม้นี่สวยมาก ตรงนี้มันเป็นจุดเช็คอินนะเนี่ยแต่เขาก็มากั้นไว้ มีมีอยู่สามจุด ชึบชึบ อ่างเก็บน้ำขุนแก้วอำเภอห้วยคตอยู่ติด ไออุทยานห้วยขาแข้งนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นอุทยานห้วยขาแข้ง อุทัยธานี อ่างเก็บน้ำค่อนข้างใหญ่นะครับ มองได้ไกล เขาไม่ให้เล่นน้ำแล้วมั้งเนี่ย ก็มี อาคาร แช่น้ำร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นอาบน้ำแช่น้ำร้อน นี่ครับบรรยากาศ แช่น้ำแร่ ครับผม ขออนุญาตนิดนึง ตรงนี้เป็น อ่างเก็บน้ำครับอ่างอ่างแช่น้ำร้อน เขากำลังจะสูบน้ำมา ก็จะมี ห้องอาบน้ำ มีเจ้าหน้าที่กำลังดูแลอยู่ ใครอยากจะมาแช่น้ำร้อนก็มาได้นะครับ อยู่ที่อำเภอห้วยคตอุทัยธานี บรรยากาศ
น้ำพุร้อนสมอทองครับผม
น้ำพุร้อนสมอทอง
ตำบลทองหลางครับ
ตำบลทองหลาง
ห้วยคดจังหวัด
อำเภอครับผมอุทัยธานี ถนนภายใน อ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเกาะนะครับ มันมีทางเลี้ยวเข้ามา ค่าผ่านทางไม่มีนะครับเจ้าหน้าที่ให้เข้าฟรี เจ้าหน้าที่อยู่เยอะมากเลยนะครับแต่เขาไม่เก็บค่า ค่าทางเข้าเขาแค่จดว่ามากี่คนจดทะเบียนรถ เดี๋ยวขุนแผนจะพา เดินรอบๆบรรยากาศร่มรื่นมากครับสามารถปูเสื่อแล้วก็ พาลูกๆเด็กๆมานั่งเล่นกัน นี่ผมก็ซื้อไก่วิเชียรมาตัวหนึ่งซื้อส้มตำ มานั่งกินกันครับบรรยากาศก็ชิลๆเลยครับ เดี๋ยวขุนแผนพา เดินที่สระน้ำ นะครับ เวลาเดินก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ค่าบริการก็ยี่สิบบาทนะครับ สำหรับเด็กๆ ตรงนี้ก็ สระแช่ น้ำแร่ เปิดเสาร์อาทิตย์เวลา ศูนย์แปดถึงสิบเจ็ด ครับ นี่ครับ ก่อนจะลงสระก็ให้อาบน้ำก่อน ให้อาบน้ำอุ่นตัวก่อน นี่ครับบรรยากาศ ถ้ามีเด็กๆนะครับ พาเด็กๆมาเล่น โอ้โห ชิลมากเลย เดี๋ยวคุณแผนเดินลงไปข้างล่างครับ นี่ครับ สีใสมากเลย เดี๋ยวเอามือจับเลย อุ้ย อุ่นๆ น้ำอุ่นๆเลย <laughs> น้ำอุ่นดีครับ น้ำอุ่นกำลังดีเลย <laughs> เออเด็กๆก็เล่น <laughs> น่าเล่นดี จุดติด จุดติดอ่างเก็บน้ำเลยนะครับเนี่ย โอ้โห มันใกล้มากเลย จะเดินดูรอบๆ ตรงนี้ก็ น้ำมันไหลออกมาเนี่ย น้ำร้อนมันไหลออกมา นี่ครับ ตรงนี้มันติด ติดแม่น้ำมากเลยเนี่ย ติดแม่น้ำมากเลย ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นทางลง ตรงนี้มองได้ไกลเลย สวัสดีครับ น้องเปียจบ เล่นน้ำ น่าเล่นมากครับ เด็กๆก็ยี่สิบบาทครับผม น่าเที่ยวครับ ครับบรรยากาศรอบๆ ครับ เดี๋ยวคุณแผนจะพาไปเดินจุดอื่นต่อครับ เดี๋ยวพาเดินรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้าย น้ำพุร้อนสมอทองครับผม บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้พระเทพก็เคยมาเสด็จมา นี่ครับ ตรงนี้ที่เซลฟี่ครับครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นอุโมงค์ ตรงนี้เป็นทางลงสระครับ เขาก็จะเอาน้ำร้อนมาพักไว้ที่นี่นะครับ น้ำใสมากเลย นี่ครับ น้ำมันไหลมาจากตรงนี้น้ำมันไหลใส่สระน้ำนี่ครับ อืมโอ้ใสแจ๋วเลยครับ ถ้าลงไปน่าจะกลัว <laughs> กลัวน้ำร้อน จุดชมพระใหญ่ครับ เขาทำไว้สวยมากเลย วิวตรงนี้สวยมากเลย องค์พระใหญ่มาไหว้พระถ่ายรูปนะครับ เดินเข้าไปนะครับ จุดรอบๆก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็จะเป็นสวน ต้นไม้นานาพันธุ์ครับ หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ รอบๆองค์พระก็จะเป็น เขาจะขุดคลองเป็นวงกลมนะครับ ก็มีปลาอยู่ ก็มีปลาอยู่ครับ ต้องให้อาหารถึงจะถึงจะโผล่ขึ้นมา ครับ หน้าองค์พระครับ พระองค์ใหญ่มากเลย ครับผม เดินท่องเที่ยวไปกับขุนแผนนะครับ ปีใหม่ สวัสดีทุกคนนะครับ ปีใหม่ บรรยากาศ ตรงนี้ก็ปูเสื่อครับ ใต้ต้นไม้ บรรยากาศชิลๆ รอบข้างนะครับ นั่นน่ะ ศาลพระพรหมนี่ครับ ขุนแผน เดินทางไกลครับ ตอนนี้กำลังจะกลับกรุงเทพก็เลยแวะนะครับ บรรยากาศ นั่งกินข้าวกินขนม ไปละ ครับ บรรยากาศน้ำพุร้อนสมอทองก็ประมาณนี้แหละครับ จบคลิปครับ มันกว้างมากแต่ขุนแผนเดินไม่ไหว <laughs> พื้นที่มันกว้างมากครับ ต้องเดิน ไปเรื่อยๆครับผมครับสวัสดีครับ